สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาชี้ทางข้อสอบให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ เราเปิดรับสมัครนะครับเปิดรับสมัครเพื่อที่จะสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นครูผู้ช่วยของสพฐนะครับซึ่งมีกำหนดการมาชัดเจนแล้วว่าปลายเดือน พฤษภาคมจะรับสมัคร แล้วก็ เริ่มสมัครในเดือนมิถุนายนสอบวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคมนะครับก็หลังจากนี้ไปประมาณ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วันนี่แหละเท่าที่เราคุยกันเพราะฉะนั้น ช่องทางของการ เตรียมตัวเนี่ยนะครับก็จะชี้ประเด็นสักนิดหนึ่งข้อสอบในเกี่ยวกับความรอบรู้นะครับเกี่ยวกับความรอบรู้เนี่ย ตอนนี้ก็จะเห็นสถานการณ์สำคัญในประเทศอยู่สองอย่างครับที่อาจจะ เรียกว่าสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลง ทางรูปแบบหรือโครงสร้างการจัดการศึกษาของประเทศไทยที่เรา เห็นกันอยู่ก็คือการเสนอร่างพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่งวัน ที่ ประมาณ ยี่สิบหก เดี๋ยวนะครับ เขาก็จะเสนอในสภาและเพื่อที่จะพิจารณาโดยมีสามร่าง นะครับเข้ามาเพราะฉะนั้นในในข้อสอบเรื่องความรอบรู้เนี่ย ในในประเด็นสามร่างบางทีอาจจะไม่ออกแล้วเพราะว่ากว่าจะถึงวันสอบอีกห้าสิบวันเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าบอกว่าเขาจะเน้นไปทางอะไรอีก ถ้าไม่ถามว่ามีกี่ร่างเข้ามานะครับแล้วก็ มีใครเสนอบ้างอะไรเงี้ยน่าจะไม่นั่นแต่เพราะว่ามันไกลมันห่างไปหน่อยแล้วนะครับแต่ทีนี้ก็จะมาดูว่าเขาเสนออะไรบ้างนะครับอะไรที่เป็นข้อจำกัด อะไรที่เป็น ความไม่พึงพอใจของผู้ผู้เป็นครูนะครับผู้ที่จะใช้หรือว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าตัวละครของการจัดการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คนใช้ไม่ได้ทำคนทำไม่ได้ใช้ ครับคิดไปคิดมาหาที่ลงตัวไม่ได้ก็มันก็จะใช้รูปแบบ ที่เคยเป็นมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ประเด็นที่ เป็นความต้องการของครูเนี่ยก็คือการยืนสภาพของ วิชาชีพชั้นสูงแล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพ นะครับตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนก็ควรจะเรียกว่าผู้อำนวยการโรงเรียน เหมือนเดิมเนื่องจากว่า เดิมนั้นก็เคยเรียกว่าครูใหญ่เขาตอนตอนสมัยหนึ่งก็จะมีการบอกว่าจะเปลี่ยนจากผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นครูใหญ่ แต่พอช่วงหลังได้เป็น เป็นครูใหญ่มาก็ตั้งแต่ปีสี่สองมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยี่สิบปียี่สิบห้าปีตีง่ายๆจะให้เปลี่ยนไปเป็นครูใหญ่ ซึ่งครูใหญ่นั่นก็ล้ามันถือว่าล้าสมัยแล้วก็ถือว่าศักดิ์ศรีอะไรต่างๆที่มันเคยมีมัน เปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อก่อนครูใหญ่เนี่ยก็สถานะหนึ่งอาจารย์ใหญ่ก็สถานะหนึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนก็สถานะหนึ่งก็คือแบ่งชั้นใน ตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละโรงเรียนก็เรียกคนละชื่อตามจำนวนนักเรียนหรือตามสภาพงานหรือตามลักษณะงานปริมาณงานอะไรนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่ครูต่อสู้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ นี่แหละเรื่องใบประกอบวิชาชีพครู ครูเป็นอาชีพขั้นสูง มีตำแหน่งผู้อำนวยการเป็นผู้บริหารแล้วก็รองผู้อำนวยการสถานศึกษาก็เรียกว่ารองผู้อำนวยการโรงเรียนไปเลยนะครับไม่ต้องไปเรียกว่ารองหรือ รองหัวหน้าสถานศึกษาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่ามัน อยู่ในโรงเรียนก็โรงเรียนนะครับโรงสถานศึกษาส่วนใหญ่ก็เป็นโรงเรียนทีนี้ ในกระทรวงศึกษาธิการเราควรจะเรียกว่าโรงเรียนนั่นแหละถูกแล้วล่ะ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ร้องขอกันส่วนเรื่องวิทยาฐานะเรื่องอะไรนี่ก็ คงจะเปลี่ยนไปยากนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราก็มีการ ปรับปรุงเรื่องวิทยาฐานะใหม่นะครับเรียกว่าวิทยาฐานะฐานสมรรถนะก็คือ พี เอ นะครับวิทยาฐานะ พี เอ Performance Appraisal ก็ ในกฎหมายลูกกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นอำนาจของกกสที่เขาก็ อนุมัติมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการ เงินเรื่องวิทยาฐานะนี่น่าจะ ถึงจะเปลี่ยนไปก็กฎหมายลูกก็น่าจะต้องมีเพื่อที่จะเป็นการจูงใจให้ครูในทำงานที่เป็นวิชาการเพื่อที่จะให้พัฒนาตัวเองแล้วก็การเรียนการสอนของครูไปนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นกฎหมายที่จะออกข้อสอบเรื่องใหม่นะครับเป็นความรอบรู้ ก็คงจะเป็นประเด็นตัวนี้แหละเป็นหลักนะครับเท่าที่พูดมาทีนี้อีกเรื่องหนึ่งในความรอบรู้ที่ ออกประจำนะครับก็คือ โควิดเนี่ยโควิดมารอบ สองสาม ปีมานี้นี่ตั้งแต่มีโควิดเนี่ย ข้อสอบออกนะครับออกประจำออกแบบเรียบเรียบเคียงๆอะไรก็ช่างนะครับแต่ในประเด็นนี้ผมก็อยากจะชี้สักหน่อยหนึ่งว่า โควิด แล้วก็วัคซีนสำคัญตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามีมีปัญหาเรื่องการฉีดแล้วมามีปัญหาเพราะนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนี้เขาก็เลยต้องอาจจะต้องถามนะครับว่า วัคซีนอะไรผลิตในประเทศไหนส่วนหนึ่งก็คือมันมีหลายยี่ห้อมันมีหลายรายการนะครับแล้วก็ ประเด็นหนึ่งก็คือไทยเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไร ที่ฉีดวัคซีนให้ชาวบ้านเนี่ยยี่ห้ออะไร แล้วที่เขาติดติงเรื่อง ปัญหาการฉีดเนี่ยนะครับ ท่านเห็นว่ายังไงเนี่ยในข้อสอบ ถามความเห็นซึ่งความเห็นนั้นก็คงจะต้องเป็นความเห็นลงตัว ลงความเห็นที่ลงตัวแล้วนะครับโดยเฉพาะความเห็นเกี่ยวกับ ยาเกี่ยวกับการเลือกหรือเกี่ยวกับการใช้การให้ใช้เนี่ยนะครับซึ่งในพวก เรียกว่ารับราชการในตำแหน่งต่างๆทั้งประเทศมันฉีด ยี่ห้อเดียวกันไหมกับชาวบ้าน นะครับลักษณะอย่างนี้ก็คือว่า ถ้าเลือก เซเนกา วัคซีนเซเนกาก็ต้องเซเนกาทุกระดับ ถ้าเลือกชิโนแวคก็ชิโนแวค ทั้ง ประเทศอย่างเงี้ยต้องเหมือนกันเพราะว่างบประมาณซื้อมาด้วยกันเพราะนั้น ตรงนี้ก็สำคัญนะครับว่าของประเทศไทยใช้ยี่ห้ออะไร ในยุโรปเขาใช้อะไรอเมริกาใช้อะไรนะครับจีนใช้อะไรอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ค่อยมาพูดถึงเรื่อง <coughs> การบริหารจัดการเรื่องการฉีดเพราะนั้น โควิดนี่ยังจะออกข้อสอบนะครับอาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ยังจะออกว่ายก สถานการณ์มาแต่ก็ให้คิดวิเคราะห์ให้อ่านให้ทำความเข้าใจนั่นแหละอีกอันหนึ่งส่วนในภาษาการในคิดวิเคราะห์ก็อาจจะต้องออก มีหมอเท่านั้นมีอะไรใครเท่านั้นเท่านี้แหละเขาคิดวิเคราะห์ตามสูตรเขานะแต่ว่าโจทย์เป็นโควิดนะเกี่ยวข้องกับโควิดแต่ว่าถ้าถามความรู้จริงต้องมาอยู่ในความรอบรู้เรื่องโควิดนะครับเพราะฉะนั้นที่ดร.สมนึกชี้ช่องข้อสอบเพื่อที่จะให้เราไปศึกษาไปเตรียมตัวไปหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้มาก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับเอาไว้สำหรับเตรียมสอบในรายละเอียด อื่นๆเดี๋ยวดร.สมนึกก็จะไล่เรียงไป เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ เรามีกลุ่มติวแบบปิดใน Facebook แล้วนะครับอาจจะเปิดเห็นดูเป็นภาพตัวอย่างในเฟซก็เข้ามาดูถ้าดูในตรงนี้แล้วเนี่ยมีความสนใจก็เชิญร่วมกิจกรรมกับเรานะครับตอนนี้เราเปิด เข้ากลุ่มติวแบบปิดใน Facebook แล้วนะครับโดยที่ใครที่สมัครหรือเข้า ไปเรียนก่อนก็จะเรียนได้หลายรอบได้มีเวลาเรียน มากกว่าคนอื่นก็จะได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเราไปเรียนใกล้ๆสั้นๆเสีย ใกล้ๆเวลาจะสอบมันก็จะ เรียกว่าสับสนวุ่นวายพอสมควรเพราะฉะนั้นค่อยๆเล่าเรียนกันอีก สี่ห้าสิบ วันเนี่ยนะครับถ้าสี่สิบวันสี่สิบบท เราเรียนวันละสี่บทเนี่ยเราได้สี่รอบ ใช่ไหมครับสี่เที่ยว ได้ ได้สี่ร้อยรอบเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับใกล้เคียงกับที่จะสอบได้ส่วน วิชาที่ตัวเองไม่รู้ไม่ถนัดไม่นั่นเลยก็เข้าให้มันได้วันละ รอบสองรอบไปเลยสี่สิบวันสี่สิบรอบวิชานี้เนี่ยเอาให้ได้อย่าง คณิตศาสตร์อย่างคิดวิเคราะห์กับ ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยต้องเอาให้มันเนี้ยบเอามันเจ็ดแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย นะครับเพื่ออนาคตของเรานะครับวันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราคุยกันต่อสำหรับวันนี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ